เดี๋ยวมือสิถามมาหายโอ้ยเธอกัดถามก็ได้
เออไม่ได้ไปตัวเขามายังวะ
ไปจูบมาก
มาเตะผู้ปวดโอ้ย
บ่ฮอด เดี๋ยวสิภาพให้ดอกหน้า
แต่ละสู้แต่ละ
ไว้
ได้อยู่ได้
เอาไปใส่ล่ะ ฉีกแล้ว
นากรกฎาอุ้ยเกือบ3 เดือน ไอ้ตาไปฉันเนี่ย
คุณน่าจะยากอะไรแกนี่ได้ป่ะนี่
เขาบอกเขาได้หมาสิ
มาแล้วพี่
เออเลิศเลิศ
ดี
สบายด้วยค่ะสบายใจ
มาแล้วพี่เยี่ยม
6-5 6-5
ใครกระดูก สวย
7-6 7-6
ว้า ใช่วันแข่ง ได้วันละ500อ่ะ
จริงๆได้หลายล้าน
ไหนเจี๊ยะแล้ว
นี่ โอ้ตีปาก คือมาจับมาเกิด
โอ้หามเกิดบ่เป็น
ที่เก่าอย่างไปเก็บเฮด
11-8
เก็บเฮดเก็บอัน นอเพก
ครับเดี๋ยวค่อย ตีได้ ตีได้
เก็บโป่งด้วยนี่เนาะ
เออ ใส่มงใส่แมสเปิดหนาวเลย
อุ้ยใส่ไปนะไปนะ
ขึ้นมาแต่
โอ้โหถึงหลายอยู่แล้วเด้อ
12-9
ตีจึงแค่ แม่ก็เลย
เอาผู้ประสบ
โอ้ถึกดักเลย
ไปไง
สองไม่มา
บอปิดกิจการ
เดี๋ยวไปหาลอยเจ้าของมือ
นึกว่าเจ๊ง สองบอลแล้วนึกว่าเจ๊ง
ก็บอกว่าปกติ ต่างเขาต่างอะไรกันยังบ่ได้ จะปรับแตงสิบอก
มาเลยตู้เย็น ตู้เย็นกระสู
ที่เห็นกระโหด
อุ้ยชอบจังไอลุคนี้มันดูแบบเต็มอ่ะ ไอเธอไม่ต้องลด
ไม่เคยเกาหลีมา
เอาเท่านี้แหละ
เขาเทคมาทุกอย่าง
นายเป็นเจ๊หงเก่าเหรอ
ไม่หกนะจ๊ะไม่บอกเลย
เขายิ่งกว่าเราอีก ล้างล้างตำนานเลย
ครับไม่วัดขึ้นแม่ อุ้ยอยู่บนมีป้อมพอ
ได้
ผู้ใดไม่จะสิจับแล้วสิ
ผู้ใดที่คันเดียวก่อน
เฮ้ย อยู่เขามีผัว
10 ปีเท่าใช่ไอ้นี่
มีผัว
ไม่ที่ไปแกล้งกามไหม
อาทิตย์นี้น่าจะใส่แล้วแหละ
ไป
ปีใหม่แล้วอีกแล้ว
สวย
เฮ้ย
น่าจะใส่แล้วแหละฝนไม่ตกหลายวันแล้ว
เรานำเหรอ ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
อีกแล้ว
ได้ช่วยได้
เดี๋ยวเป็นเบอร์
เลิก
เฮ้ย
แต่มันไทยคอมเหมือนสอาย
คือบอลกัน
โอ้ยขอโทษแปลกครับ
เดี๋ยวมาเกิดเดี๋ยวมาเกิด
ยกไป เอาเลยนะ
คิดว่าขึ้นดีบ่ฮะ
ไม่ว่าจะจับบอลมาถึงแล้วขอยาก
ไปนะไปนะล้าง
คือพอดหลวงไม่ได้ยัง
เข้าใจปะ
ได้ไหม
เธอเขายังแห้งหลายเขายัง
แม็ก
มันสดอ่ะ
แน่
อะไร
ของเจเนาะเขามี
แม็ก
ขาเนาะ
ขึ้นไหนค่ะ
จะเจอแน่ลูกนี้
เอา
ได้อยู่
8 9 8 9
ได้อยู่ทันอยู่ นี่ยังมันขึ้นมาหน้าแล้วเราต้องเอา เราต้องทำแต้มให้หลายกอง
แม็กช่วยได้ค่ะ
ดีเลยโดด
โอ้ย แม็กมันตีลูกแบบนี้
20 18
พามาให้ท่านนี่แหละ
ไม่เกียดที่เกียดเจ็บไง
เขาร้องแชมป์เนาะร้องแชมป์ว่าเนี่ย
แชมป์จริง
มันต้องหามันตี
แชมป์เหรอ
แชมป์
กันแต่ละแม่
แชมป์มันแต่
เอานานเนี่ยมันตีไปเลย
เมียน
มันเป็นกระวัวคนแม่ตัวมือไง
แต่มันตีโค้ง มันเตี้ย
เอาได้คือ
มันตีไก่เน็ตมาได้เพราะมันเตี้ย
เป็นลิฟต์เหรอ
เอานี่คือ
เป็นลิฟต์หรือเป็นเซต
มือเสร็จ
เดี๋ยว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 
หรอเดี๋ยวให้มัน
อันนี้ก็สูงมาถึง
ห้องกับอะไรที่กัน
หายเจ็บก่อน
นอกนั้นเป็น
มา
โอ้ยออก
ถูกต้อง ได้อยู่ ได้กลางเน็ตกลาง
เอ็นมือจากบอล
แม็กมูเขาเฮ็ดดีเด้อโอ้
ครับครับครับ
ย ล้าง
ไม่ยอมไม่ลงมือจ้า
นู่นแจ๋วแจ๋ว
อ้าว เราดูหน
เฮ้
2-21
ป้าตอนนี้เขาจะซื้อ83
ไอ้น้ำเนี่ย
53เจ้าอาวาสมรณะไหม83 ปี 53 พรรษา
83บ่แม่
83ก็หา13
แม่น53พรรษา
ข้อยก็ไว้ซื้อ35 53 เด้
เอาบอลย้ายไปเอาละละละ อันมาที่นี่อันอัน อันที่แรกหาเลข
ว่าอ่านว่าอ่านผมยังไงกาฬสินธุ์จับแล้วว่าอ่าน
โอ้ยแรงหรอก เข้าเรื่องหรอทักอยู่ได้
พี่ใหม่ทุบแล้ว
ได้แล้วนะ
ไปเร็ว
อุ้ย
คุณต้องกลับไปต้องไปตกใบใหม่เด้อ
ครับนะ
ก๊อปแล้วนะ
ไปเร็ว
แล้ว
คุณต้องกลับไปต้องไปตกใบใหม่เด้อ
ครับนะ
ก๊อปแล้วนะ
ไปเร็ว
แล้วไปไปฮะ
เอาบังคับหนาเลย
มาแล้ว
ตาพี่เลยพี่
เอาอีกแล้ว
ไอ้บอลตั้งไหน
ขนาดซื้อบล็อกได้นี่
ไม่รู้จักวิธีที่ห้องก่อนเลยไม่รู้ที่ห้องมุมไหน
เราควร บอลด่าไปไหน
พอแล้วเนาะ
พอแล้วแรก
โอเค